กอดอก พร้อมหรือยังคะ แก้ว ขัน เตรียมความพร้อมกันหน่อย ดูซิว่าจะมีสมาธิไหม กะลา โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว แก้ว ขัน กะลา โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว แก้ว ขัน กะลา โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เอามือจับหัว จับหู จับไหล่ จับจมูก จับแก้ม จับขา จับหู อ้าว ข้างหนึ่งเป็นพี่ค้อน พี่ค้อน ข้างหนึ่งเป็นพี่กระดาษ พี่ค้อนกับพี่กระดาษจะนับ1 ถึง 10นะคะ สลับข้างกันนะคะ นับ1 ถึง 10สลับข้างกัน 1 2 3 1 2 3 4ช้าๆลูกช้าๆเดี๋ยวเพื่อนไม่ทัน พี่ซันเดย์เอ้ยเตชิน ช้าๆครับเอาใหม่ ข้างหนึ่งเป็นพี่ค้อน ข้างหนึ่งเป็นพี่ตะปูพี่ค้อนกับพี่ตะปูจะสลับข้างกันนับ1 ถึง 10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับช้าๆพี่กันไกร พี่กอย่า พี่กันไกรกับพี่กอย่าสลับข้างกันนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมาก